หลังจากที่ลงดินต้นกล้าลงดินไปเจอสารปรับปรุงดินไปเจอการเตรียมดินที่ดีแล้ว ต้นกล้ามี feedback ยังไงเขาเปลี่ยนลักษณะยังไงในช่วงแรกเลย
เขาเปลี่ยนเป็นแบบ น้ำมาดูนะมันแตกเร็วให้น้ำให้น้ำมานี่มัน ต้นมันสวย
ครับ
แล้วพอนั่นเรายอดมันนี่ แตกเร็ว
อื
แตกเร็ว
ม ครับ
แล้วก็ไม่กี่วันเราก็ได้ตัดยอด
แล้วคนแถวๆนี้เขาไม่ไม่ว่าอะไรเหรอครับ
เขาก็ถามนะ
ซึ่งแปลงใกล้ๆก็อยู่ตรงใกล้ๆนี่เองมองเห็น
จ้ะ เขาก็ถามว่า นาเลี้ยงฉีดอะไร เขาบอกว่าฉีดน้ำหมัก
อ่า เออ
แต่เขาก็แบบนึกว่าน้ำหมักธรรมดา
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าของอาจารย์พจน์ไง
ครับ
จ้ะ นาเลี้ยงก็ยังไม่บอก
ไม่ยังไม่บอก
ใช่
ทำไมคิดว่าเรายังไม่บอก
ก็เพราะว่าเราต้องลองให้รู้แน่ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆวันนี้เกษตรกล้วยอยู่ที่แปลงแตงโมนะครับแต่แปลงแตงโมแปลงนี้ไม่ธรรมดาซึ่งเป็นแปลงแตงโมที่เปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนโอกาสแล้วเป็นแนวทางที่สามารถใช้ไปได้ตลอดชีวิตได้เลยนะครับวันนี้เรามาคุยกับเจ้าของสวน กันเลยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
อ่า มาแล้วครับนาเลี้ยงสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
หลังที่เคยคุยกันทางโทรศัพท์เนาะอ่ะแล้วก็ส่งรูปแตงโมสวยๆตั้งแต่ตอนเล็กตอนกลางตอนวัยรุ่นจนถึงวันนี้แตงโมโตนะครับ
จ้า จ้า
วันนี้เห็นรอยรอยยิ้มเมื่อเจอนาเลี้ยงที่มารับตรงปากทางสวนแล้วนาเลี้ยงมีความรู้สึกยังไงในการ ทำแตงโม แปลงนี้
ก็ปกติแล้วนะทำเคมีใช่ไหมจ๊ะ
ปกติทำแตงโมเคมี
ใช่ ใช่
ทำมากี่รุ่นก่อน
ทำมาสองสามรุ่น
สามรุ่นเอารุ่นแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็นี่ รุ่นแรกเพี้ยลงไม่ได้เลย
ไม่ได้นี่หมายถึง
ถึงไม่ได้เก็บลูกเลย
ไม่ได้เก็บเลย
ใช่
ก็คือ
แล้วน้าเลี้ยงก็มาดู YouTube ของอาจารย์
มันก็ขาดทุนเลยดิ
ใช่ไฟแรกไม่ได้เลยลงทุนไป
แล้ว หมดเท่าไหร่ครับ
หมดไปประมาณสองสามหมื่นอ่ะ
สองสามหมื่น
ใช่
โอ้ ใจใจออกไหม
ก็เห็นแล้วเข่าอ่อนเลยอะ <laughs> ใช
ก้อนแรก เขาอ่อนเลยไปปลูกข้าวเหมือนเดิมดีกว่าอย่างนี้เหรอ
่ ใช่
แล้วยังไงถึง
ก็ก็ยังไม่ท้อนะพูดถึงอ่ะ
อือฮึ
เราก็ยังไม่ท้อเพราะว่าเราต้องลองใหม่
ครับ
ใช่เราต้องลองทำใหม่เนาะเพราะเราเป็นเกษตรอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้ว น้าเขาก็ดูศึกษาไปเรื่อยๆแล้วไปเจอคุณเดียวทำแตงโม
ครับ
YouTube อะนะ
ครับ
เขาก็บอก บอกวิธีแบบยาบอกยาทั้งหมด
อืม ครับ
เราเราก็ลองสั่งของเขามาดูแต่มันเป็นเคมีไง
ครับ
จ้ะแล้วก็มันก็ดีขึ้นนะ
เราก็ใช้อ่าได้ผล
ใช้ ใช่
เราได้
ทีนี้
ครับ
พอทำมาไฟที่สอง น้าก็มาดู YouTube กับแฟน
อ๋อไฟแรกไฟไฟแรกไม่ได้เลยไฟที่สองดูคุณแดนแล้วทำแล้วได้
ใช่ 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 ได้
ได้ผลผลิตอืม
ได้แต่ว่ามันก็ใช้เคมีอะเนาะ
ครับ
ทีนี้นันนี่ก็ มาดู YouTube ของอาจารย์แล้วก็สนใจ
ครับ
สนใจแล้วก็ไปซื้อไปหาอาจารย์เลย
โอ้ขี่รถไปหาอาจารย์
ใช่ไปขี่รถไปหาอาจารย์แล้วโทรนัด
ที่ลพบุรี
ใช่โทรนัดกับอาจารย์
อื ม ผมอยากเจอแล้ว
ใช่อยากเจออยากแบบเห็นเขาฉีดลงเกษตร
นะเลื่อนไปด้วยไหมครับ
ไป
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 ก็อยากถามเหมือนกัน
ใช่เห็นเกษตรกล้วยๆนี่แหละดูช่องนี้แหละ
อืม ครับ
เขาทำแตงกวา
ครับผม
แล้วก็น้าก็บอกว่านาที่เขาก็บอกว่าที่เราทำแตงโมสงสัยก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ใช่ก็เลยไปหาอาจารย์ไง
อืม คือตระกูลเดียวกัน
ใช่
ไปเลย
ใช่ไปเลยสองคนไม่บอกใครเลย
อืมแล้ว ไม่บอกใคร
ไม่บอกใคร
อ๋อคนแถวนี้ก็ไม่มีรู้
ไม่รู้
แล้วก็ไปปุ๊บ อาจารย์ แนะนำยังไงในการ
อาจารย์ ก็บอกว่าอาจารย์หนูว่าปลูกแตงโมอยู่
ครับ
แล้วก็อยากใช้ ยาหมักกับปุ๋ยของอาจารย์เนี่ย
ครับ
จะได้ไหม
ครับ
อาจารย์เขาก็เขาก็บอกอาจารย์ก็ทำมัน
ครับ
ทำมันแล้วก็ให้ไปดูมันของแกอะ
ครับ
แล้วบอกหนูทำแตงโมหนูจะไปใส่ดินแบบดินหนูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์เขาก็แนะนำมาให้ทำแบบนี้แบบนี้
โอ้
แล้วก็เอามาทำตาม
อันนี้ถือว่าเป็นแปลงแรก
ใช่แปลงแรกครั้งแรก
ครั้งแรกในการใช้ปุ๋ยของอาจารย์พจน์
ใช่
ก็คือใช้สารปรับปรุงดิน
ใช่
อินทรีย์หมักแร่
ใช่
กับน้ำหมักไหม
กับน้ำหมักด้วย
สองอย่างเลย
ใช่
มีอะไรบ้าง
ไม่ต้องเอาเคมีรองพื้นเลย
ไม่เอาเคมี รองพื้น
ใช่เอาเอาดินเอาดินกับสูตรสามฉีดร่อง
เอาทำยังไงครับ อ๋อคือปุ๋ย
พอยกร่องเสร็จ
ปุ๋ยหมัก หวานแล้วสูตรสูตรสามฉีด
ใช่ ใช่เหมือนเกษตรกล้วยๆทำเลย
อ๋อทำแบบแตงกวาที่เกษตรกล้วยทำเลยครับ
<laughs> ใช่ แล้วยกร่องเสร็จก็ใช้ปุ๋ยหว่านกับฉีดน้ำหมัก
ครับ
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็คลุมผ้า
ครับ
คลุมผ้าแล้วก็พอนั้นก็ เพาะแตงเสร็จก็มาลงปลูก
อ๋อเพาะต้นกล้า
ใช่
อ๋อยังเห็นถาดเพาะอยู่ตรงนี้เลย่เพาะต้นกล้าก่อน
ใช ใช่ใช่
แล้วมาปลูก
ใช่สิบสิบสองวันแล้วมาปลูก
ครับ
มาปลูกแล้วโอ้โตเร็วมาก
หลังจากที่ลงดินปุ๊บมันมีความแตกต่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ มันจะเขียว
อ๋อตั้งแต่ต้นกล้าแล้ว
ใช่ ต้นกล้านะไม่ได้ลด
น้ำไม่ลดด้วย
ไม่ได้ลดต้นกล้าแต่ว่าที่ดินนะทำดินไว้แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ใช่
อืม หลังจากที่ลงดินต้นกล้าลงดินไปเจอสารปรับปรุงดินไปเจอการเตรียมดินที่ดีแล้ว ต้นกล้ามี feedback ยังไงเขาเปลี่ยนลักษณะยังไงในช่วงแรกเลย
เขาเปลี่ยนเป็นแบบ น้ำมาดูนะมันแตกเร็วให้น้ำให้น้ำมานี่มัน ต้นมันสวย
ครับ
แล้วพอนั่นเรายอดมันนี่แตกเร็ว
อื
แตกเร็ว
ม ครับ
แล้วก็ไม่กี่วันเราก็ได้ตัดยอด
ครับ
ได้ตัดยอดแตงโม
โอ้อันนี้แล้วก็มาเปรียบเทียบกับแปลงก่อนหน้านั้นที่เคยทำเคมี เนี่ยอย่างที่เราเห็นตอนเนี้ยแปลงเนี้ย
จ้ะ จ้ะ
กับแปลงก่อนนะกับอายุของแปลงก่อนที่เราใช้เคมีเป็นยังไง
มันจะเหลือง พอเราใกล้กำหนดจะตัดอ่ะ
ครับ
ใบมันจะเหลือง
มันจะเหลือง
ใช่
ครับ
<laughs>
อันนี้
ใบมันจะเหลืองแต่นี่มันเขียวตลอดเวลาเลย
วัน อืมเท่ากับว่า เท่ากับแตงกี่วันเขียวๆอยู่
อันนี้แตงมันจะสองเดือนแล้วค่ะ
อื
เนี่ยใกล้จะตัดแล้ว
ม ครับ
มันยังเขียวอยู่ ยอดสวยมาก
ผมก็มองเหมือนกันครับเงาเว็บ
<laughs> ยอดสวยมากใช่เนี่ยเนี่ยจะจะตัดแล้วค่ะ
ใบเขียว นะครับตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ จะอีกกี่วันครับ
ไม่กี่วันประมาณ ไม่หนึ่งก็สองนะ
วันที่หนึ่งที่สอง
พูดถึง ใช่เพราะว่า
วันนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่อ่ะเกษตรกล้วย
ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สี่ยี่สี่
ก็เหลืออีกเจ็ดวัน
ใช่
แต่มองสวนแตง
ไม่ ไม่เห็นลูกเลย
โอ้โห
ใบเขียวมาก
แล้วคนแถวๆนี้เขาไม่ไม่ว่าอะไรเหรอครับ
เขาก็ถามนะ
ซึ่งแปลงใกล้ๆก็อยู่ตรงใกล้ๆนี่เองมองเห็น
จ้ะ เขาก็ถามว่า นาเลี้ยงฉีดอะไร เขาบอกว่าฉีดน้ำหมัก
อ่า เออ
แต่เขาก็แบบนึกว่าน้ำหมักธรรมดา
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าของอาจารย์พจน์ไง
ครับ
จ้ะ นาเลี้ยงก็ยังไม่บอก
ไม่ยังไม่บอก
ใช่
ทำไมคิดว่าเรายังไม่บอก
ก็เพราะว่าเราต้องลองให้รู้แน่ก่อน
อื
แล้วเราได้ผลผลิตก่อนเนาะเราถึงจะโฆษณาได้ใช
ม มั่นใจแล้วโฆษณาได้แปลว่าลองทำให้ดูสู้ให้เห็น่ทำให้เป็น
่ ใช ใช่
แล้วเห็นผลผลิตแล้วค่อยพูดเต็มปาก่
ใช
วันนี้อีกเจ็ดวันข้างหน้านี้สามารถพูดเต็มปากได้ไหม
ได้เลย
ฟันธงได้เหรอ
ใช่
มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันเก้า
ก็แบบ ดูจาก ลูกแล้วอะไรแล้วนะคิดว่า
แน่นอน
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีมากไง
โอ้ ครับดูรอยยิ้มและสีหน้าของนั่นเรื่องคือมันเห็นความชัวร์เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่มันจะครบอายุแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับวันนี้ให้ดูแค่ใบก่อนนะเดี๋ยวเกษตรกล้วยจะพาไปดูใกล้ๆเพอเดี๋ยวมัน่นั่นเรื่องจะร้อนนะครับผมแล้วอยู่กลางแปลงนั้นก็ไม่ใช่ใครนะครับท่านอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมและก็นานิตนะครับแล้วก็บ่าวยุทธที่กำลังให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกแตงในแปลงนี้อยู่นะครับและเรื่องเราไปดูแล้วกันเอาลูกใกล้ๆนี้แหละนะครับ
ใช ไม่เป็น แตงโมกัน
ดูว่าปกติแล้วจะทำแตงไซส์โตใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างลูกโอ้ มันโตตั้งแต่ลูกแรกลูกที่ส่
นี่ไง ใช
องลูกที่สาม
มันจะสวยมาก
ต้องบอกว่าสวยมากนะตรงพิเศษกล้วยๆต้องย่องให้เหยียบแตงโมเขา โอ้โหนี่กี่กิโลแล้วคะเนี่ย
น่าจะสามโลกว่า ใกล้ๆสี่
อืม
โอ้ตึงมากเลย
ครับ มันแตกต่างยังไงนะนะเรื่องลองบอกนะสีผิว
สีผิวมันจะเข้ม
สีผิวจะเข้ม
แล้วก็
แล้ว
คือใบมันเนี่ย ใบมันจะบาง
ใบมันจะบางกลางกว้างแบบที่เกษตรพูดไห่มเกษตรพูดไหม
ใช่ใช ใช่ เพราะว่าเราใช้เคมีอะใบมันจะหนา
อืม ใบจะหนาใบจะแข็งจะด้านอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่ใช่ แล้วก็ยอดมันจะไม่สวย
โอ้แต่แต่ตอนนี้ยอดมันยังสวยอยู่เหรอครับ
ใช่ ยอดยังสวยอยู่
อูถ้าแปลนตอนช่วงเช้าตรู่นี่มันจะดีเนาะ
โอ้สวยมากเลย
โอ้โห นะครับอันนี้ก็เกษตรกล้วยพามาให้ดูบรรยากาศ
สวยมาก
อืม
แล้วจะกลัวแล้งไหม
ครับ
แล้วจะกลัวฝนไหม ไม่กลัว แล้วจะกลัวหนาวไหม
นี่แหละครับบรรยากาศ สวยๆทั้งนั้นเลยเกษตรกล้วยๆไม่กล้าจะเข้าไปเหยียบนะครับเดี๋ยวจะไปเหยียบลำต้นนะครับ
โอ้อันนี้มีหนอน
อือหือ ดูดิเรียงราย อ้าว
เนี่ย
โอ้โห เอาหน้าเรื่องเราไปที่ร่มๆกันแล้วกัน
จะ
อันนี้เห็นบรรยากาศสวยๆลูกโตๆนะครับแต่มันยังตัดไม่ได้เนาะ
ใช่
คิดว่านะครับเดี๋ยวเกษตรกล้วยขออนุญาตก้าวออกไปก่อน คิดว่าผลผลิตปีนี้กับปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ เปรียบเทียบ
ครั้งที่แล้วไม่น้ำไม่ได้เลย เพราะว่า ได้น้อยมาก เพราะว่าเขาฉีดยาไอ้ฆ่าหญ้า
โอ
แล้วมาโดนเครือแตงโมเรา
้ อืม
แล้วก็มันใช่ลูกมันจะไม่ติดเลย
ก็มีผลกระทบ ไม่ติดด้วยอืม
ใช่
นี่แหละครับผลเสียครับ
ใช่
เคมีก็ทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกันนะครับ
ใช่
เรื่องครับวันนี้ก็เห็นแล้วครับ แล้วก็รอยยิ้มกับการทำมาเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่
ก็แค่เหลือเจ็ดวันเท่านั้นในการตัดนะเรื่อง
ใช่
อ่าเห็นผลและพอประเมินได้ไหมว่าปีนี้เรารอดไหม
ไปต่อไม่ได้ ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว
ก็
ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนทุก
รอดแน่
รอดแน่
ใช่
กำไรแน่ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะลงทุนน้อย
และ
เรา
เออ
ลงทุนไม่เยอะ
ลงทุนไม่เยอะ
ใช่
เปรียบเทียบกับปีที่แล้วถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กัน
ปีที่แล้ว
งวดที่แล้วที่ใช้เคมี
ใช้เคมีอย่างน้อยๆก็จะแพงกว่าน้ำหมัก
กี่เท่า
โอ้หลายเท่า
หลายเท่า
สั่งมาเฉพาะค่ายามันประมาณห้าหกพันอ่ะ
เฉพาะค่ายานะครับ
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำหมักกับการปรับปรุงดินที่มาใช้
โอ้
ฉีดแต่ชาตินี่ฮอดชาติหน้า
ไม่เปรียบเทียบกันไม่ได้เลย
เปรียบไม่ได้เลย
ใช่
แล้วหมดแล้วยังที่ซื้อมา
ยัง
ครึ่งแล้วยัง
แต่มันน่ะเป็นหมัน
น้ำหมัก
ไปฉีดข้าวด้วย
ไปฉีดข้าวอีก
ไปฉีดข้าวได้ด้วย
โอ้ตอน
ยังไม่หมดอีก <laughs> ใช่
ยังไม่หมดอีก อ่าข้าวก็เกี่ยวแล้ว
ข้าวเกี่ยวแล้ว
ครับจะมีอะไรฝากถึงพี่น้อง เกษตรกรทางบ้านบ้างที่ดูนะเรื่องปลูกแตงโมวันนี้
อายุเขาแค่นั้น
ใช่
แต่มันไข่ออกมามันสี่หมื่นฟองสี่หมื่นฟองก็ช่าง
เกษตรกร คนไหนที่ยังใช้เคมี
ครับ
ที่เราไม่เห็นมันก็เป็น
อยู่ ก็อยากให้แนะนำมาใช้ของอาจารย์พจน์
แจกแจกไข่ไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าเราลดต้นทุน
ถ้าไม่แน่จริง ป่านนี้ได้ฉีดฆ่าหนอนฆ่าแมลงสำหรับ
ครับ
แล้วก็เราก็ได้ผลผลิตดี
ทำให้ เออเห็นไหม
ครับ
ผมบอกว่ามีเต่าพรานบินมาไหมมี
ยิ่งกว่าเคมีนะนะเรียกว่า
จะไปอย่า
ยิ่งกว่าได้
ใช
โกหกไม่ได้หรอกเพ่ราะ
อืม
เพราะนาเลี่ยงก็ทำเคมีมาตลอด
มันไม่มีบ้านเลขที่
ครับ
เพราะมาเห็นของอาจารย์เนี่ยขนาดนาเลี่ยงใช้น้อยนะ
ผลิตมาได้ ไอ้นี่ที่เฮ้าเนี่ยมัน
ครับ
ยังยังไม่สมบูรณ์
มีเลขที่ ในโฉนดน่ะ
ครับ
แต่ก็ก็ดีดี
แปลงหน้า
เออ
ขึ้น
แปลงหน้าจะเอาให้
มาขี่ไม่เดียวมาขี่เรือ
ใช่
เกินร้อยกว่านี้ใช่
ได้
ใช
ไหม
แต่คุณ
่
อืม
มาได้คุณต้องไม่ขยายพันธุ์
แต่งหน้า จะต้อง ดีกว่านี้
ครับผมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่
เออ
ครับแปลว่า
ใช้ได้เขาคนว่า
ตรงตามสโลแกนที่อาจารย์พจน์แปลว่าอาจารย์ไม่ได้โม้เลยครับ
ใครคุณกับสิไปอาหาร ที่
ลดต้นทุน
ใช่
เพิ่มพูนผลผลิต
ใช่
แล้วก็
ต้องเฮาเฮาต้องเปลี่ยน
ดูแลพระแม่ธรณี
เฮาจะคิดว่ายา
ใช่อย่างอาจารย์
ให้หาย
เก่ง
ว่าจริงๆ
ถูกไหม
ถูกต้อง
หนึ่งสามข้อนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่
แบบนึงแต่มันบ่เก่งอีกแบบนึงมันมียา
อ๋ออันนี้แล้วอันนี้เกษตรก็ถือว่ามาพิสูจน์ของจริง
แรงได้
ใช่
แล้วมาถามถึงผู้ใช้จริงกับพี่น้อง
ไม่ได้หรอกว่า
ใช่
เกษตรกร ที่เคยทำเรื่องเคมีมาก่อนแล้วมาเปรียบเทียบแล้วการใช้
จ้ะ
อินทรีย์ประยุกต์เราต้องว่าประยุกต์เนาะเพราะว่าเราก็ยังใช้
ใช่เพราะเรายังผสม
อ่า
อยู่เนาะ
แต่ตัวที่มันสู้ไข่ได้
อัตราใช้ในการใช้นั้นน้อยลง
ใช่
ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์เรื่องเคมี
แน่ไม่แน่
โอ้แล้วนี่เขาเป็นคนฉีดเนาะ
หินยี่สิบกิโลใส่น้ำหมักหน่อ
แต่
ครับ
กล้วย
ก็ลดเยอะแหละ
สองปีหาหินเจอผมให้
อ่า
ลดเยอะมากแต่จากที่เราเคยแบบไปซื้อปุ๋ยซื้อยาเงี้ย
ก้อนละหมื่น อ่ามามาท้ากับผมได้เลยแต่ถ้าเจอผมเอาคุณคืนสิบเท่านะ
เที่ยวซื้อปุ๋ยซื้อยาอย่างนั้น
ใช่
เออ
อืม
แต่
ถ้าบอกคนแล้วเนี่ยปิดฝาล็อกเลยเออไม่ให้มีใครมาค้นกันเออ
มาของฉีดของอาจารย์นี่แทบจะไม่ต้องใช้ แบบเพี้ย
อืม
พวกอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเจอเนี่ยผมขอสิบเท่า
เรา เราแทบจะไม่ต้องฉีดเลย
โอ
ถ้าไม่
ฉี
้
เจอเนี่ยเห็นไหม
ดก็น้อยมาก
ฉีดก็น้อย
เอาง่ายๆว่า
ใช่
จ่ายก็น้อย
คนแล้วไม่มี
ใช่
แต่ผลผลิต
จ่ายผมมา
ได้มา
สิบเท่า
ใช่เยอะ
มากอย่างแน่นอน
แต่ถ้ามีผม
ใช่
วันนี้เกษตรกล้วยต้องขอบคุณนะเลื่อนนะครับที่
ให้ไปเลยก้อนละหมื่นก้อนละหมื่น
จ้ะ
ให้ข้อมูลให้แนวความรู้แล้วก็วิธีการทำ
เอาไม่รู้มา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 ท้ากับผมได้เลย
ถ้าพี่น้องเกษตรกรทางบ้านอยากจะสนใจอยากมาปรึกษา
ใช่
หินมันยังเอาแค่เล็กเลยนะ
ให้เบอร์โทรทางติดต่อได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ผมต้องบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยใครเชื่อไม่
หรือมาเที่ยวที่สวนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เชื่อก็แล้วแต่อาจารย์
อ่าเบอร์โทรนะครับนั่น
เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ว่าเอาใคร
หนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
ว่าอยู่นานกว่าผม
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดจ้ะ
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ
ผมก็ยี่สิบกว่าปีเหมือนกันแหละ
จ้ะ
หรือเบอร์โทรเกษตรกล้วยศูนย์หกสามสี่ห้าสองแปดเก้าสี่หนึ่ง
ฝุ่นวัน วันแต่ละสี่ห้าวัน
เราจะเป็นพี่น้องในการทำเกษตรไปพร้อมๆกันเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ลดต้นทุน
แล้วก็ไปอุบล คลุกน้ำหมักยา
บำรุงพระแม่ธรณีพูดกับกันแต่ไม่เป็นไรทุกอันจะอยู่ในแปลงของท่านนะครับวันนี้มีรอยยิ้มและกระเป๋าจะได้ตรงกันทุกคนเจอเกษตรกล้วยในคลิปต่อไปแล้วเรียนสวัสดี
เดินผ่านเขาเขาเห็นแล้วทำเสียหมด
จ้า
ครับแล้วเจอกับเกษตรกล้วยคลิปต่อไป
สวัสดีจ้า จ้าบ๊ายบาย
เกษตรกล้วยกล้วย โอ้ มาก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 สวยมากสวยมาก
ใช้พอดอเป็นตัวนำทุกคนเขาก็ใช้พอดอเป็นตัวนำของเรานั่นแหละแต่กระบวนการเนี่ยมันมีขั้นตอนต่าง เวลาผมทำ